สวัสดีครับ วันนี้กลุ่มของผมก็จะมาทำแลบที่ หก ตอนที่ สี่ เชิญรับชมได้เลยครับผม ถัดมานะครับก็จะเป็นการอธิบายโค้ดนะครับ อย่างแรกเป็นการเรียกใช้ library สำหรับ ไอ สอง ซี และ Liquid Crystal นะครับ เพื่อควบคุมจอ แอล ซี ดี แบบ ไอ สอง ซี นะครับ อย่างแรกเลยสร้าง Object จอ แอล ซี ดี ที่มี address ถัดมากำหนดขาที่เชื่อมอุปกรณ์ต่างๆ ปุ่มกดอยู่ที่ ดี สาม แอล อี ดี หนึ่ง อยู่ที่ ดี สี่ แอล อี ดี สอง อยู่ที่ ดี ห้า ขาของอัลตราโซนิกอยู่ที่ ดี หก และขา Echo ก็จะอยู่ที่ ดี เจ็ด สร้างตัวแปรเก็บสถานะปุ่มปัจจุบันและครั้งก่อน และตัวแปรโหมดสำหรับสลับโหมดแสงผลบนจอ กำหนดค่าคงที่ ความเร็วแสงเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามสี่ เซนติเมตร และตัวแปลงจากเซนติเมตรเป็นนิ้ว สร้างตัวแปรเก็บเวลาที่เสียงสะท้อนกลับมาและเก็บค่าระยะทางทั้งเซนติเมตรและนิ้ว เริ่มสื่อสาร serial ที่ความเร็ว หนึ่งหนึ่งห้าสองศูนย์ศูนย์ บี พี เอส เริ่มการทำงาน แอล ซี ดี เป็นไฟพื้นหลังและเคลียร์หน้าจอ การกำหนดโหมดขาต่างๆนะครับ แอล อี ดี หนึ่ง และ แอล อี ดี สอง เป็นขาออก ต่อมาปุ่มเป็นขาเข้า และ Drive เป็นขาออก และ Echo เป็นขาเข้านะครับ เป็นการรับสัญญาณสะท้อน สัญญาณคลื่นอัลตราโซนิกออกไป ดึงขา Drive เป็น Low สอง ไมโครวินาที จากนั้นส่ง High สิบ ไมโครวินาที แล้วกลับมาที่ Low นะครับ ถัดมาอ่านเวลาที่คลื่นสะท้อนกลับมาถึงขา Echo การคำนวณระยะทางนะครับ ระยะเซนติเมตรเท่ากับเวลาคูณด้วยความเร็วหารสอง ถัดมาระยะนิ้วเท่ากับเซนติเมตรคูณด้วยตัวแปลงนะครับ ต่อมาการเช็คเงื่อนไข ถ้าวัตถุห่างมากกว่าหรือเท่ากับ แปด เซนติเมตร แอล อี ดี หนึ่ง จะกระพริบ ถ้าน้อยกว่า แปด เซนติเมตร แอล อี ดี สอง จะกระพริบนะครับ การแสดงผลบน แอล ซี ดี โหมด ศูนย์ แสดงทั้งเซนติเมตรและ ไอ เอ็น ซี เอช นะครับ โหมดที่ หนึ่ง แสดงเฉพาะเซนติเมตร และโหมดที่ สอง แสดงเฉพาะ ไอ เอ็น ซี เอช นะครับ การกดปุ่มเปลี่ยนโหมด การอ่านค่าปุ่มนะครับ ถ้ามีคนกดปุ่มใหม่จะเปลี่ยนโหมดจาก ศูนย์ เป็น หนึ่ง เป็น สอง แล้วก็กลับมา ศูนย์ นะครับ เก็บสถานะปุ่มครั้งก่อนเพื่อปกป้องการอ่านค่าซ้ำ
ต่อไปจะเป็นการต่อวงจรนะครับ อ่าครับต่อ จี เอ็น ดี นะครับ ไปที่ขั้วลบเลยนะครับ แล้วต่อ วี ไอ เอ็น ไปที่ขั้วบวกเลยครับ จากนั้นเสียบสายปุ่มกดเลย ต่อไปที่ ดี สาม เลยครับ พอต่อสายปุ่มกดเสร็จแล้วก็มาต่อสายหลอดไฟต่อครับ ดอกแรก ดวงแรกนะครับ ต่อไปที่ ดี ห้า นะครับ ดวงต่อไป ต่อไปที่ ดี สี่ นะครับ ต่อไปเป็นการต่อสายวงจร อัลตราโซนิกนะครับ
ถัดมานะครับก็จะเป็นการ เอส อาร์ โค้ดนะครับ และเป็นการเรียกใช้ไลบรารี Python และ Electric เพื่อเพิ่มจอ แอล อี ดี ไอ อย่างแรกเลย เรียกจอ
ต่อไปที่ ดี เจ็ด เลย
S มากำหนดฐานที่เชื่อมกับระบบนะครับ ปุ่มกดอยู่ที่ ดี สาม แอล อี ดี หนึ่ง อยู่ที่ ดี สี่ แอล อี ดี สอง อยู่ที่ ดี ห้า
อีกตัวต่อไปที่ ดี หก นะครับ
ที่ ดี หก และสายเพิ่มก็จะอยู่ที่ ดี หก สร้างตัวแปร
โอ้ย
ปัจจุบันทั้งสองและตัวแปรโหมดสำหรับสลับตัวแปรวงจรกำหนดค่าคงที่ความเร็วแสงนะครับ ศูนย์จุดสี่สามสี่เซนติเมตร และตัวแปร
จี เอ็น ดี ต่อไปที่ จี เอ็น ดี ขั้วลบนะครับ
สร้างตัวแปรเก็บเวลาที่เสียงสะท้อนกลับมาและเก็บค่าระยะทางทั้งเซนติเมตรและนิ้ว เริ่มสื่อสาร
อ่า
ที่ความเร็ว
จะเป็นวี
หนึ่ง
ซี ซี ไปต่อที่ วี ไอ ดี นะครับ
พี เอส เริ่มการทำงาน
วี ไอ เอ็น นะครับ
ปิดไฟพื้นหลังและเปลี่ยนพาสเวิร์ด
จากนั้นมาต่อสาย แอล ซี ดี นะครับ จี เอ็น ดี ต่อไปที่ขั้วลบนะครับ วี ซี ซี ต่อไปที่ขั้วบวกครับ เอช ดี เอ ต่อไปที่ ดี สอง นะครับ เอส ซี แอล ต่อไปที่ ดี หนึ่ง นะครับ จากนั้นมาเสียบเทสระบบกันเลย ครับ จะได้ออกมาเป็นอย่างนี้ครับ
ต่อไปก็จะเป็นการแสดงผลลัพธ์นะครับ โดยที่จอ แอล ซี ดี นี้จะเป็นการแสดงค่าของอัลตราโซนิก โดยหนึ่งมีค่าของเซนติเมตร แล้วก็สองมีค่าของนิ้ว โดยมีเงื่อนไขว่าในกรณีที่อัลตราโซนิกไปกระทบกับบางสิ่งบางอย่าง แล้วก็มันก็จะย้อนกลับมา ค่าที่ย้อนกลับมามากกว่าหรือเท่ากับแปด ก็ขึ้นไปนั่นก็คือดวงไฟดวงที่หนึ่งจะกระพริบ อันนี้ดวงไฟดวงที่หนึ่งกระพริบ อันนี้ค่ามากกว่าแปด แต่ถ้าในกรณีที่อัลตราโซนิกน้อยกว่าแปดดวงที่สองจะกระพริบ ดวงที่สองจะกระพริบและค่าก็จะน้อย น้อยกว่าแปด ดวงที่สองก็จะกระพริบ ต่อไป จะใช้ปุ่มโดยกดครั้งที่หนึ่ง จะแสดงเฉพาะค่า เซนติเมตรอย่างเดียว ปล่อย แล้วกดครั้งที่สอง ก็จะแสดงค่านิ้วอย่างเดียว ปล่อย พอกดครั้งที่สาม ก็จะแสดงทั้งสอง